สวัสดีเพื่อนๆเราอยู่คุณแพนด้าอ้วนนะครับแต้ม1,800ครับดูท่าทางผมน่าจะไม่รอดว่ะ เขาเป็น FC เรานะเนี่ย ไงคุณแพนด้าทักทายหน่อยไหม <laughs> โดดมาเลยเว้ย มาเล่นกันนะครับ เราจะเรียนแบบแพนด้าอ้วน ไปครับ เฮ้ยคุณหนีไปทางด้านนู้นเว้ย ดันเบี้ยดันเบี้ยดันโคน ดันยันเว้ยไปครับเปลี่ยนแผน ขึ้นไปครับ นี่เจาะรูดีเว้ย กินดีครับรอเลย เขาจะจิ้มเราแล้วว่ะกินเลยครับ ได้ลงจงหน่อย ดันยันครับ หมดกันไปเลยแน่เลยโหโหแพนด้าอ้วนเอาแล้ว แพนด้าอ้วนใจร้ายมากนะครับ หนีดีครับ หนี ทำอะไรวะ จะมาทำงี้ไม่ได้นะกินก่อนเดี๋ยวอดกิน ไม่สนใจหรอกครับกินครับ เจอตัวนั้นเราอ่อน เราดันตัวนี้เลยแล้วกันนะครับ ให้มันโล่งโจ้งซะเหลือเกิน กินครับ โอ้เขาลุกเราได้ว่ะ โอ้ เราลุกเขาหนึ่งทีหน่อยดีกว่านะครับ ลุกหนึ่งทีครับผม หนีไปไหนครับผม ลุกอีกหนึ่งทีเขาปิดลุกแล้วก็ตบลุกเราเลยนะครับไม่ได้นะครับ หนีแล้วครับอยู่ไม่ได้แล้วครับผม กระเถิบกระเถิบกระเถิบ ไปครับโค้ดบูแหลกล้างผ่านล้างกระจาย ทำอะไรวะเฮ้ยจะมากินเม็ดเรา เขาจะมากินเม็ดเราว่ะถ้างั้นเราต้องกินม้าเขาก่อน เดี๋ยวแป๊บนึงนะ แพนด้าอ้วนจะมากินเม็ดเราอ่ะท่านผู้ชมทำไงดีวะ อ่ะมาดิครับ มาเลยแพนด้าอ้วน กินมา เฮ้ยทำไมผมเดินไปเอาเรือไปให้แม่งกิน แย่แล้วเดินพลาด ไม่มีอะไรมากท่านผู้ชมกูเดินพลาด <laughs> เออว่ะ แล้วเราก็เดินพลาดนะครับไปแล้วอยู่ไม่ได้แล้วเว้ย เชื่อมก่อนครับ หนี อย่านะ แย่งเรือ อย่านะ หนีครับ อย่านะ อย่านะ ไปครับผม แพนด้าอ้วนแต้ม1,900เอาใหญ่แล้วนะเนี่ย ป่ะ จ่อไว้ เบียร์ขึ้นครับ ไปครับเม็ด โคนขึ้นครับ มาไปครับผม ดันครับ ดันยันครับ เม็ดไปครับ ดันครับผม กินครับผม ทำอะไรวะ ดันครับผม จ่อไว้ครับ กินครับ หมาโดดครับ ทำอะไรวะจะกินเรือ ไปครับ หนีไปไหนหนีไปไหน หนีไปรูเดิมเปล่า กินครับผม กินครับ ได้จังหวะละยันเลยครับ ปล่อยมือจากโคน เม็ดพี่ก็ต้องทำงานหน่อยแล้ว กินลูกเข้าไปครับ กินครับ กินแม่งเลยดีไหม ไปครับโคน ไปกันหลายๆตัวหน่อย ไปกันหลายๆตัวหน่อย ทำอะไรพี่จะมากินม้าจะมากินพี่เหรอ กินไปเลยครับไม่สนใจอยู่แล้วครับผม โอ้อยากกินตัวนั้นว่ะ กิน อ่ะผูกไว้ครับ ไปครับผม กินเบี้ยเนี่ยนะ เดี๋ยวแกะเรือลำนึงนะครับ ทำไรให้พี่กินอ่ะกินนะ ให้กินก็กินเด ต่อเรือครับต่อเรือไปเลย ไม่ต้องคิดอะไรเยอะ กิน ได้เปรียบนี่หว่า ปิดประตู ปิดประตูเมือง ไปครับกระเถิบหน่อย ทำอะไรวะ ลูกกินเรือเหรอ ง่ายครับ ดันขึ้นมาหนึ่งตา หนีครับผม เปิดประตูหน่อยดีไหม เดี๋ยวไอ้ตัวนี้เดี๋ยวมันจะไอ้นั่นเราเว้ยแป๊บนึงนะท่านผู้ชม เรือผมมันจะหนีไม่ได้ละสิ ไป นะบีบขึ้นไปเลยครับบีบคอ ขึ้นด้านบนไปเลย ถอยลงมาครับถอยลงมา ไปแล้วครับผม ไปกันเยอะๆโคน ทำอะไรอ่ะจะมากินเรือพี่เหรอ หนีนะครับหนีไปกินเม็ด โอ้โหหนีไปตัวนู้นเลยเว้ย กินมาแม่งเลยดิมันเนี่ย กิน เฮ้ยถ้าลุกถึงทีไปไหนวะเนี่ยเดี๋ยวขอกินเม็ดก่อนแล้วกัน ใจเย็นมาก ดันขึ้นไปหนึ่งทีแล้วกันครับไม่ให้คุณเขาลงมา เขาจะต้องเอามาฟันเม็ดแน่เลย ถ้าฟันก็เสร็จเลยนะครับผมลุกซ้ำ หน้าลุกก่อนหนึ่งทีใจเย็นๆของแบบนี้ ต้องใจเย็นๆ กินครับ พี่คังพี่คังพี่คัง ตายปะวะยังไม่ตายเว้ยเอาลุกไปหนึ่งที ตายละคราวนี้ พี่คังพี่คัง เสน้องแพนด้าอ้วนมาให้พี่กินซะดีๆน้องจะมาลุกพี่รัวๆแล้วใช่ไหม มันเลยลุกมันเลย อยากลุกมันเลยลุกมันเลย กินครับกินครับ ดันขึ้นไปครับดันขึ้นไป อยากทำอะไรทำไปเลย โอ้ต่อเรือเว้ย ต่อเรืองั้นก็ต้องลุกแล้วเงี้ยลุกเข้าไป กินครับ ยอมแพ้ใช้ดีๆไปน้องโคนทำงานเร็ว โคนทำงานเว้ยโคนทำงานดิ ลุกเข้าไปขอบคุณครับ โอเคคุณนิวนิวนะครับมาเล่นกัน มาขึ้นไปครับ เม็ดไป โคน เรือ ทีม กินครับผม กินฝั่งนู้น โอเค ไปครับมา ไปครับ โดด ไหนกันไปครับ กระเทิมนิดหนึ่ง น่าดันตอนนั้นเว้ย ตอนนั้น กิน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  ถ้าเราดันตัวนี้เกิดขึ้นมาเกิดอะไรขึ้นวะ โอเค อ่ะผมกระจายกำลังหน่อยดีกว่า กินครับ ไปครับ โคน ตัวนั้นตัวนี้ อ่ะเม็ดไป โอ้โคนมาเว้ย น่าสนใจ ได้ขึ้นไป เดี๋ยวเขาน่าจะดันตัวนี้ใส่ผมแหละโอเค ทำท่าทีเป็นซ้อนนะครับ โคนมาเว้ย ซ้อนเลยดีไหม ดันตัวนั้นกินตัวนี้ กินแล้วซ้อนเลยแล้วกัน ถอยลงมาครับ ถอยลงมาครับ ทีมครับผม กินครับ ดันตัวนั้นดันตัวนี้ เอาเม็ดแยงไปเลยดีไหม แยงไปเดี๋ยว ยกย้ายเหลือนิดหนึ่ง อ่ะโดดมาตัวนี้นิดนึง โดดแล้วสินะ ผมโดดม้าไปเลยแล้วกันท่านผู้ชม กินครับ ดันขึ้นไปครับผม กิน ถอยลงมา ต่อเรือหรือยังไม่ต่อนะครับกระเถิบมาตรงนี้ ไปครับผม ดันตัวนั้นไป นะม้วนนิดนึง ไปครับม้วนนิดนึง ทึน ไปครับ ฉีกข้างหน่อยให้มาเขาหนีไปนิดนึง ซ้อนครับ นี่ ปิดก่อน นั่นตัวนั้น นี้ไปฝั่งนี้แล้วกัน กระเถิบลงมาครับ ยังทำอะไรไม่ได้นะครับ ทิมขึ้นไปครับผม กินครับ ขึ้นไปครับ ทิ่มขึ้นไปครับผม ไปครับกินเรือ ลอยเบี้ยเลยแล้วกัน ง่ายครับ กินครับผม ดันขึ้นไปครับ ทำอะไรพี่ยังทำอะไรแล้วไม่ได้นี่หว่า สละแล้วสละเรือดีกว่า ขึ้นไปด้านบนนะครับ โอ้กินเลยเว้ย กินครับ ลงมาป้องกันก่อน ไปครับ ดันขึ้นไป ไปครับ ไปครับ กินแม่งฟรีกันดีกว่าตัวหนึ่ง ขอกินฟรีหน่อยแล้วกันนะครับพี่ กินฟรีครับ เสร็จแน่แน่ ยอมแพ้เลยเว้ย